บุ๋มปนัดดาเผยศาลไม่รับคำร้องไมค์ พิรัชต์หลังขอถอนสิทธิ์ปกครองบุตรร่วม ล่าสุด สิบสี่ ตุลาคม พิธีกรนักแสดงสาวบุ๋มปนัดดา พี่สาวคนสนิทของไมค์ พิรัชต์ก็ได้ออกมาอัปเดตเรื่องนี้ผ่านรายการวันบันเทิงทางช่อง สามสิบเอ็ด โดยระบุว่าข้อมูลล่าสุดก็คือศาลไม่รับคำร้องไมค์ พิรัชต์ยื่นถอนคำร้องสิทธิ์ในการปกครองบุตรร่วมกับซาร่า ส่วนตัวก็เห็นด้วย เพราะการที่มีพ่อและแม่ตามกฎหมายเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับน้องแม็กซ์เวลล์ เชื่อว่าศาลต้องมองที่ประโยชน์ของเด็ก เป็นสำคัญ แม้ว่าความสัมพันธ์ของพ่อและแม่เด็กจะเป็นอย่างไรก็ตาม จากนี้คงเป็นหน้าที่ของทนายความที่จะตกลงดำเนินการ คงต้องมีการเรียกพ่อและแม่มาพูดคุยตกลงกันว่า ถ้ามีการรับรองบุตรเกิดขึ้นแล้วความรับผิดชอบของแต่ละฝ่ายจะเป็นอย่างไร เพราะตามสิทธิ์มันต้องรับผิดชอบร่วมกันคนละครึ่ง สำหรับสภาพจิตใจของไมค์ พิรัชต์ดีขึ้นเยอะ จากกำลังใจจากความเข้าใจจากหลายๆคนที่มองเขาดีขึ้น ลองมองย้อนไปเมื่อ หก ปีที่แล้ว เขาแทบไม่มีที่ยืนในสังคม ไม่มีงานในประเทศไทยเลย จนต้องเข้าไปสู้ไปเรียนภาษาและสร้างชื่อเสียงในประเทศจีน จากวันที่มีคนเข้าใจเขามากขึ้น มีคนมาขอโทษ ทำให้สภาพจิตใจเขาดีขึ้นมาก เพียงแต่เขาอยากเจอลูก คิดถึงลูกมาก ยืนยันจากคนใกล้ชิด ไมค์อยากเจอลูกมากจริงๆ แต่วันนี้คงต้องรอให้เป็นไปตามกระบวนการ และมีการพูดคุยกันทั้งสองฝ่าย ว่าจะได้ข้อสรุปอย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน